สวัสดีค่ะ Family Channel นะคะ วันนี้เราสั่งน้องโอกินาวามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะคะ ว่าน้องจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ ส่งมาจากสตูลนะคะ โอกิต้นนี้ราคา สามหมื่น บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปชมน้องกันเลยค่ะ แกะแบบลุ้นๆ น้องแพ็คมาดีมากนะคะ กันกระแทกสองรอบ นี่สวยมาก Alocasia Okinawa Silver นะคะ เป็นต้นไม้อีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าเล่นในช่วงนี้ อืม เดี๋ยวเรามาดูฟอร์มกันนะคะ โอ้ น้องมีใบเหลืองหนึ่งใบนะคะ ใบสีเหลืองน่าจะเป็นใบแรกของใบต้นนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามาตัดแต่งตัดองค์ทรงเครื่องนะคะ แล้วเลี้ยงน้องใหม่ สวยถูกใจมากเลยค่ะ Alocasia Okinawa Silver อื้อหือ สวยไหมคะ ใบของน้องจะเป็นรูปหัวใจนะคะ จุดเด่นของน้องแล้วก็จะลายลายลงก้านนะคะ นี่เราตัดแต่งเสร็จแล้วนะคะ เอาน้องไว้แค่สามใบพอ แล้วก็เลี้ยงเอาใหม่นะคะ น้องเริ่มคลอด เริ่มท้อง มีใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ น้องมีใบใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ สวยได้พี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่อง Family ด้วยนะคะ